สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง JD3 นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็นตัวเครื่องเชื่อม IGBT ครับยี่ห้อ JASIC รุ่น ARC200D+ นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมสามารถใช้งานเชื่อมโครงสร้างเหล็กได้อย่างสบายเลยครับผมออกแบบมาให้รับลวดเชื่อมได้ตั้งแต่ 1.6 มิลถึง 4 มิลครับแล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถปรับไฟเชื่อมได้สูงสุด 200 แอมป์ครับ ครับเรามาต่อกันที่ภายนอกตัวเครื่องนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับหน้าปัดจะเป็นแบบดิจิตอลครับผมแล้วก็ตัวเครื่องจะมีระบบ Arc Force และก็ระบบ Hot Start นะครับพร้อมกับแจ้งเตือนเมื่อไฟเกินหรือว่าความร้อนสูงครับผม ตัวเครื่องตัวนี้นะครับจะมีช่องระบายอากาศทางด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างครับผมส่วนด้านหลังจะมีเป็นพัดลมระบายอากาศให้ครับ สำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับก็จะมีเป็นสายเชื่อมสายกาวหน้ากากแล้วก็แปรงขัดชิ้นงานครับ ครับสำหรับรายละเอียดตัวเครื่องนะครับตัวนี้นะครับแรงดันไฟฟ้านะครับอยู่ที่220 โวลต์ครับกำลังไฟเข้า 9.4 กิโลโวลต์แอมป์ครับผมแล้วก็กระแสไฟเชื่อมนะครับอยู่ที่ 20-200 แอมป์ power factor นะครับ 0.7 น้ำหนักอยู่ที่ 6.1 กิโลกรัมครับ